วัสดีค่ะ มื้อนี้สิมาสอนกินตำบักหุ่งอย่างถูกวิธี กินมาได้ครึ่งหนึ่งละ เดี๋ยวสาธิตก่อน นี่เห็นอยู่บ่พี่น้อง เห็นอยู่บ่ตำบักหุ่ง สิสาธิตให้เบิ่งเด้อบัด กินจั่งใดจั่งสิแซ่บ <coughs> นี่ส้อมแม่นบ่ บ่ต้องใช้ค่ะ วางไว้ซื่อๆ โลด นี่ห้านิ้วนี่ใส่มันโลด มันจั่งแซ่บ ยุบคำใหญ่ๆ มันจั่งหมดไว ของโปรด สะตอ ผู้ใดบ่สะตอบ่เป็นกินซะเด้อค่ะ มันจั่งสิสะตอเป็น แต่ว่าผู้ใดสะตออยู่แล้ว ให้กินหลายกว่าเก่าเนาะ นี่สะตอใต้เด้อนี่เด้อ มาเจอสะตออีสาน ของมักเด้อเนี่ย แต่ว่ากินแล้วอย่าไปเอื้อมใส่หมู่ก็พอ ดูดนิ้วพร้อมเด้อ มันจั่งสิแซ่บ ถ้ากินบ่ดูดนิ้วนี่บอกไว้เลย บ่แซ่บแน่นอน จั่งใดขอตัวหยุมก่อนเด้อ บ๊ายบาย